สวัสดีนะคะคุณขาวันนี้พี่บีมาเสิร์ฟค่ะ งานผ้าชีฟองนะคะปลายแขน smock นะคะเป็นคอวีอกตัวนี้เพียงแค่ สี่สิบสอง นิ้วนะคะ ใครชื่นชอบดีไซน์ลายผ้ารุ่นนี้นะคะ ดีไซน์ลายเก๋ๆเป็นดอกประมาณว่าเออเหมือนดอกทิวลิปไหมคล้ายๆอะเนาะคุณพี่บีก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าดอกอะไร แต่งานสวยค่ะ ใครสนใจนะคะ สีม่วงจ้า ตามมาด้วยนะคะ ตัวนี้เราเรียกนะคะ ลายดอกว่านะคะ ชมพูนะ ตัวนี้พี่บีเรียกนะคะ คุณขาสีส้มจ้ะ ส่วนตัวนี้เราเรียกกันว่าแดงไปเลยนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดนะสี่สีด้วยกัน ดีไซน์ลายผ้านะคะ เก๋ๆแบบนี้นะคะ เป็นคอวีค่ะ มีโบน่ารักน่ารักอยู่ช่วงนะคะ อกนะคะ คุณขาแล้วก็ช่วงใต้อกเขาจะเป็นคล้ายๆเออเหมือนทำเป็นทรง เนี่ยเป็นทรงแบบเนี้ยถ้าพี่บีจะใช้ศัพท์ของพี่บีพี่บีจะเรียกว่าทรงนมนะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นนะคะสม็อกเก๋ๆแบบนี้เลย ใครสนใจใครชื่นชอบนะคะ ดีไซน์ลายรุ่นนี้คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ